สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Visible Range V3 นะครับในโหมดที่ 7 นะครับ ซึ่งโหมดที่ 7 นี่จะเป็นโหมดที่มีชื่อว่าไอ้เจ้าตัว Fractal นะครับ ซึ่งก็จะมีบางฟังก์ชันนะครับ บาง Factor ซึ่งมันจะผูกโยงกับไอ้เจ้าตัวโหมด 6 ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกใช้หน้าเทรดสองตัวนี้เราก็มักจะใช้คู่กันนะครับ ก็คือโหมด 6 กับโหมด 7 นะครับ เป็น Pivot Point กับตัว Fractal นะครับ นั้นในการปุ่มของการปรับก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปรับระยะความยาว ซึ่งปรับตัวนี้ ปรับค่านี้ ตัวนี้ก็จะถูกปรับไปด้วย ปรับตรงนี้ ค่านี้ ตรงนี้ก็จะปรับไปด้วย เพราะฉะนั้น 2 โหมดนี้จะมีความเกี่ยวพันกันอยู่นะครับ จะมีความเกี่ยวพันในเรื่องของตัว factor และก็ตัวแปรในสมการอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บเวลาเราใช้ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ดูว่าเราจะใช้มันจะมีหน้าเทรดแบบไหนบ้างนะครับ ก็เราก็กดสมมติเรากดตรงนี้ขึ้นมานะครับ สมมุติเราจะเปิด Fractal เจ้าตัว Fractal มันก็คือเป็นจุดกับจุด swing high swing low ซึ่งมันก็จะอ่านค่าออกมานะครับ ว่าเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ ก็คือตัว swing high swing low นี่ก็คือตัวเป็นป้ายราคาที่กำกับว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นมาทดสอบตรงแนวไหน ถ้าขึ้นมาตรงหัวเก่าตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่ามันจะทดสอบแนวต้าน ซึ่งข้างบนก็จะบอกว่าเป็นแนวต้าน ส่วนด้านล่าง swing low มันก็จะเป็นแนวรับนะครับขึ้นอยู่กับราคามันเคลื่อนที่ไปตรงไหน นี้เวลาที่เราจะเอาป้ายตรงนี้นะครับ เมื่อเราปรับตรงนี้ เราจะได้เป็นเส้นที่เป็น fractal ก็คือค่าของการ swing high swing low ออกมา หลังจากนั้นปุ๊บถ้าเรากดโหมด 6 ควบคู่ไปด้วย ซึ่งมันจะมีความสัมพันธ์กัน เราก็จะเห็นว่าตรงโหมด 6เนี่ยเราติ๊กตรงนี้ เรามีการปรับตั้งค่าตรงซิกแซกไว้ เพราะฉะนั้นซิกแซกมันก็จะโชว์ขึ้นมา เป็นเส้นซิกแซกตรงนี้นะครับเพราะเราได้ 2 อย่างแล้วเนาะ เราได้ 2 อย่างสำหรับไอ้เทรดไอ้คู่โหมดคู่นี้ก็คือ เราได้ตรงนี้ fractal ก็คือไอ้ชุดป้ายของราคาของสวิงในแต่ละขาแต่ละยอดแต่ละคลื่นของมันออกมาเป็นป้าย แล้วเราก็ถ้าเราติ๊กโหมด 6 ด้วย ถ้าเราเลือก fix ซิกแซกเราก็จะได้เส้นตรงนี้ออกมาคู่กัน อยู่ในหน้าเทรดเดียวกันเห็นไหมครับ นี้ถ้าเราจะปรับเพิ่มขึ้นอีก เราบอกตรงนี้เราอยากได้ป้ายเตือนป้ายระวังจุด high จุด low พอเราติ๊กตรงนี้เสร็จมันก็จะมีป้ายตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับป้ายตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นกำกับนี่สวิงยอดนี้ก็คือตรงนี้ low ตรงนี้ก็คือยอดนี้ high ถัดไปก็คือตรงนี้ high ที่มันกำลังทดสอบใกล้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเป็นป้ายอีกแบบหนึ่งป้ายของ Pivot Point ส่วนถ้าเราจะเป็นป้ายเป็นแบบราคาเลย เราก็ใช้วิธีปิดตรงนี้แล้วก็มาเปิดตรงนี้ ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะคลื่นมันอาจจะกว้างกว่านะครับ ก็ต้องเลือกดูนะครับ ตัวคลื่นพวกนี้มันจะกว้างกว่า เพราะตรงนี้มันป้ายราคามันมาจาก harmonic นะครับ ซึ่ง wave มันจะไม่เท่ากัน สัดส่วนของ wave การวัดจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อาจจะไม่เลือกก็ได้ เราจะมาใช้ ถ้าเราใช้โหมด 6 กับโหมด 7 เราก็จะมาเปิดป้ายราคาตรงนี้ เปิดที่เป็น swing high swing low ตรงนี้นะครับ ส่วนไข่ปลาก็เหมือนกัน ถ้าเราจะเลือก เราก็สามารถคลิกได้ คือใช้โหมดตรงนี้ควบคู่กันได้ ปรับตั้งเหมือนที่ผมตั้งตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับซึ่งใครถ้าไม่เอาก็ติ๊กตรงนี้ออกให้มันเห็นเฉพาะตัว fractal เส้นของ fractal ก็คือเส้นนี้เส้นวัดแนวระดับตรงนี้ แล้วก็ใช้ text ก็คือจุด swing high swing low แล้วก็ใช้ซิกแซกตรงนี้ก็พอสำหรับการปรับตรงนี้ ตรงนี้เราก็ปรับขึ้นได้ให้มันห่างหน่อยก็ได้นะครับ แล้วทุกอย่างเวลาเราปรับตรงนี้ค่าป้ายตรงนี้มันก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปด้วย ถ้าเราบอกเราเทรดระยะประมาณสัก range สักประมาณ5นี่จะเห็นยอดขึ้นใกล้ๆหน่อย ตรงนี้ก็เหมาะสมก็เลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาอ่านค่าว่า ตอนนี้อย่างเซตตรงนี้มันไปติดอยู่ ตรงไหน 1423 เห็นไหมครับเนี่ยที่ผมเคยโพสต์ไว้ว่าให้อย่างเก่งนะรอบนี้ให้มันผ่านตรงนี้ก่อน มันถึงจะขึ้นไปทดสอบหัวนี้เพราะหัวนี้มาจากไหนมันวัดมาจาก swing low ของตั้งแต่รอบวันที่เท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราไม่มีเอาไม่เอาเครื่องมือชุดนี้จับ เราก็จะมองเห็นตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาเนี่ยนะครับ แท่งนี้ที่ทำ low ตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้น แล้วก็มาหลุดเนี่ยหลุดลงตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามันทะลุขึ้นไปได้โอเคเทรนมันก็จะดีขึ้น เพื่อที่จะไปทดสอบ 1431 เพราะฉะนั้นตรงนี้มันติดอยู่ของวันศุกร์เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้านใหญ่เลยนะครับ ต้านใหญ่เลย ถัด2แท่ง3แท่งเลยเอาแล้วมันไม่ข้ามเนี่ยโอกาสที่มันจะวกตัวลงมาก็จะมีนะครับ ทุกเลเวลก็มีเห็นไหมครับเนี่ยมันตรงนี้ถ้าระยะสั้นเราจะเห็นนะครับ ตรง day เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงที่ให้เราอ่านแบบนี้ให้อ่านตรง day มันจะมีของใหญ่มันจะมีอยู่ที่ 1423 ส่วนถ้าเราย่อยลงมาเราจะเห็นอยู่ที่ 1416เห็นไหมครับเนาะแต่ละ time frame ให้เราปรับออกมาแบบนี้นะครับ ให้ปรับออกมาแบบนี้ทุกค่ามันเดี๋ยวมันจะอ่านออกมานะ1414 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุด high swing ของ high ตรงนี้คือ 1423 ของวันศุกร์นะครับ ใช้วิธีการดูยอดขึ้นตรงนี้มันก็จะ เราก็ต้องดูว่าถ้ามันหลุด1414รอบหนึ่งมันจะดูไม่ดีนะครับดูไม่ดี ได้ดูทีละ time frame นะครับ ทีละ time frame ก็จะเห็น1414ยังอยู่นะครับก็คือหัวนี้ หัวที่ลากมาตรงนี้นะครับ ทุกตัวก็สามารถที่จะให้ดูได้นะครับ เรามาดู TFEX เนาะ ผมเอาลบ Fibo นี้ออก TFEX ตอนนี้2ชั่วโมงตรงฐานแถวๆนี้เรามองไม่เห็นนะครับเราต้องขยับอีกหน่อย872เนาะ872กับ882ก็ประมาณขึ้นลงประมาณ10จุด อันนี้สวิงได้นะครับในวันสวิงได้ ไม่มีปัญหาถ้าตรงนี้เนาะถ้าขึ้นไปชนตรงนี้อาจจะตีกลับลงมาตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้น มันก็อยู่แบบนี้จนกว่ามันจะหลุด872ลงมานะครับแล้วก็จัดถ้าหลุดอีกตรงนี้อีกทีก็ เสียหายนะครับก็ มุมมองก็จะ น่ากลัว นะครับตรงนี้ยังเห็นอยู่887แนวโดนแนวโซนเดิมยังแข็ง นะครับตรงนี้887นะครับถ้าใครเทรด TFEX ก็อาจจะต้องปรับอันนี้ลงมาอีกนิดหนึ่งก็ได้ ดูให้มันแคบลงนะครับ เพราะตัวนี้มันระหว่างวันมันจะสวิงมันค่อนข้างจะนะครับการไปเปิดในนี้กว้างหน่อยมันอาจจะมองไม่เห็น887เนาะ868นะครับข้างล่างใน time frame day เนาะ แต่ถ้า4ชั่วโมงเราจะเห็นตรงเนี้ย 874.9 ที่พยายามแล้วมันไม่หลุดนะครับมันหลุดลงไปแล้วมันดึงขึ้น นะครับ877ตรงนี้ก็ยังแข็งนะครับ872เนาะ ข้างบนตรงนี้ก็ยังเป็นแนวต้าน882ยังไม่ผ่าน นะครับเพราะฉะนั้นกรอบสวิงมันก็อยู่ประมาณนี้ ขึ้นลง10จุดต่อวัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นสวิงสวิงสวิงเอาไว้สวิง ก็ปรับหน้าให้ทันเดี๋ยวมันก็ดึงขึ้นดึงลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีนะครับในการดูเจ้าตัว Fractal ถ้ายังดูพวก SCA อะไรพวกนี้ก็ ปรับปกติก็ได้เนาะตรงนี้เราเวลาเราเทรดสั้นเราอาจจะเห็นเป็นชั้นๆชั้นๆแบบนี้ ก็ปรับตรงนี้นะครับลองปรับตรงนี้ดูถ้าใครบอกว่ามันยาวไปก็ปรับลง นะครับปกติผมจะปรับไว้ที่5เนาะ5หรือ7เราจะเห็นว่าแนวรับข้างล่างของมันถ้าหลุดตรงนี้เราก็ต้องถอยก่อน นะครับตอนนี้เขาพยายามเอาชนะหัวเนี่ย นะครับถ้าถอยต่ำกว่านี้ก็จะลงมาย่อลงมา15 บาทเพราะนี่คือมันหัวมันก็พยายามยืนอยู่นะครับ หุ้นตัวอื่นบ้างเนาะ โอสถสภา อันนี้ตัวนี้ก็ยังเทรนยังไม่ค่อยดีนะครับเทรนยังไม่ค่อยดีมันกดนะตอนนี้ เย็นมันกดลงมามันมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ 24.6 24.9 แถวๆนี้นะหัวเนี่ย มันก็เป็นต้านเหมือนกันนะ โอกาสจะถอยมา 23.7 ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันมีการกดลงระหว่างวัน นะครับ TKN อันนี้ก็ยังไม่ข้ามนะครับตรงนี้เป็นแนวรับ ล่างสุดเลย10 บาท เนี่ยมันติดอยู่ 10.6 มันยืนไม่ได้นะครับยืนไม่ได้ ก็จะลงมา10 บาทเนี่ย ลงมา10 บาทเราเฝ้าดูอีกทีหนึ่ง ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาล่างเลยนะครับต้านมันยังติดอยู่ตรงนี้แท่งนี้เอาไม่ยังไม่ข้ามยังไม่ข้ามยังไม่ข้ามนี่ก็ถอยลง คอมเซเว่น อันนี้แนวรับล่างแนวล่างเหลือ 21.4 เนาะแถวนี้ไม่หลุด ตรงนี้อาจจะยาวไปหน่อย ถ้าจะเอาสั้นก็ปรับตรงนี้ลงนะครับ ให้มันคุมโซนที่เราจะซื้อขาย ตอนนี้มีแนวต้านอยู่ 22 23.3 นะครับ 23.3 เห็นชัดเนาะอันนี้ชัดนะครับ60 นาทีมันไม่หลุด 22.5 มันดึงขึ้นเนาะนะ ตรงนี้มันหลุดลงมานะครับแนวนี้ ชัดเนาะตัวนี้มันหลุด แล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้นยังไม่ผ่านตอนนี้มันผ่านแล้วตรงนี้ย่อลงมาตรงนี้กำลังขึ้นดึงขึ้นเนาะ แนวโน้มตรงนี้ก็ถ้าแถวนี้ยังไม่หลุดลงมาก็ หรือยืนได้แถวๆนี้23 23.2 เนี่ย โอกาสที่มันจะวกตัวกลับขึ้นไปก็ได้นะครับถ้ามันยังไม่หลุด 25.5 นี่จะสวยนะ เพราะฉะนั้นกรอบที่เราเห็นตอนนี้ก็ดูมันต่อว่าตรงนี้ มันพยายามอยู่ 23.1 แต่ถ้ามันยังไม่หลุดตรงนี้ถือต่อไปได้นะครับถือต่อไปได้ ไอ้ที่มีของเนาะ นะ มันพยายามตรงนี้นะครับหัวนี้ อีกหัวหนึ่ง นี่ก็พยายามคอมันยังดันอยู่ ถ้า วิกหน้ามี แท่งตั้งลำตรงนี้ได้จะสวย นะครับอัพไซด์มันก็จะพอ ขึ้นไปข้างบนตรงจุดที่มันหลุดลงมาได้แถว 24.5 นะครับอันนี้มันสู้มันรวบอยู่เจ้ามือมันมาเก็บ นะครับเห็นแนวชัดเจนนะครับเนาะ ในการเทรดไหม ก็ใช้ Fractal ตรงนี้ในการปรับค่ามี Fractal มีการปรับค่าเพิ่มเติมก็เลื่อนลงมานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใต้ Harmonic เนาะ ตรงนี้จะมีโหมด ที่เป็น แนวเส้น ยาวไม่ยาว ไปใหญ่ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงเนี่ยตรงนี้นะครับปรับได้ ตรงนี้เป็นค่าอักษร ค่าป้ายราคานะครับ ปรับให้เล็กลงก็ได้ นะครับ ตรงนี้เป็น Support Label เราจะปรับให้มันเป็นสีดำ ทึบเลยก็ได้ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ปรับให้มันทึบลงไปเลย ให้เห็นเฉพาะตัว ราคาแบบนี้ จะได้ดูง่ายนะครับ แล้วแต่ทีมแล้วแต่หน้าจอเห็นไหม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น option เพิ่มเติมเนาะ ปรับนี้กลับ ตัวลายนี้เอาสักเส้น2ไซส์ขนาด2พอ หรือ1ก็พอ นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น ตัวใหญ่ขึ้นหน่อยก็ได้ โอเคนะครับ ก็จะได้เห็น ป้าย label ที่มันมีรูปแบบที่มันหลากหลายต่างกันตาม หน้าจอของแต่ละคนนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของการเทรดโดยการ combine นะครับ ก็คือการผสมระหว่าง โหมด 6 กับโหมด 7 วันนี้ก็คงจะมีรีวิวนะครับ โหมดนี้ จบเท่านี้นะครับแล้วไปลอง ปรับแล้วก็ลองศึกษาดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ